รู้ไหมว่าทำไมเราเข้าห้องน้ำนานจัง
อ่าโอเคนักเรียนเรายังอยู่ในชีทที่หนึ่งอยู่นะครับ เปิดไปดูหน้าที่สองคำศัพท์ เปิดไปดูหน้าที่สองคำศัพท์จิ้มกับภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยนะจิ้มกับภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยจิ้มกับภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทย
เขาเก็บของไป
เร็วๆหนึ่ง play เล่น
P L A Y
หนึ่ง play เล่น
P L A Y
สองหนึ่ง play เล่น
P L A Y play
สอง wash ซักล้าง
W S A
สอง wash ซักล้าง
W A S H wash ซักล้าง
สอง wash ซักล้าง
W A S H wash ซักล้าง
สาม clothes เสื้อผ้า
C L O T H E S clothes เสื้อผ้า
สาม clothes เสื้อผ้า
C L O T H E S clothes เสื้อผ้า
สาม clothes เสื้อผ้า
C L O T H E S clothes เสื้อผ้า
สี่ enjoy สนุกสนาน
E N J O Y enjoy สนุกสนาน
สี่ enjoy สนุกสนาน
E N J O Y enjoy สนุกสนาน
สี่ enjoy สนุกสนาน
E N J O Y enjoy สนุกสนาน
ห้า yesterday เมื่อวานนี้
Y E S T E R D A Y yesterday เมื่อวานนี้
ห้า yesterday เมื่อวานนี้
Y E S T E R D A Y yesterday
เมื่อวาน
ห้า yesterday เมื่อวานนี้
Y E S T
ดังดังๆห้า yesterday เมื่อวานนี้
Y E S T E R D A Y yesterday เมื่อวานนี้
เอานิ้วจิ้มภาษาอังกฤษไปด้วยอย่ามาหก goodbye ลาก่อน
G W O D B Y E goodbye ลาก่อน
บายลาก่อน
เจ็ด good หก goodbye ลาก่อน
G W O D B
Y E goodbye ลาก่อน
บายลา
หก goodbye ลาก่อน
G W O D B Y E goodbye ลาก่อน
เจ็ด wave คลื่นโบกมือลา
W A V wave
คลื่นโบกมือลา
ดังดังๆเจ็ด wave คลื่นโบกมือลา
W A V E wave คลื่นโบกมือลา
เจ็ด wave คลื่นโบกมือลา
W A V E wave คลื่นโบกลา
ลา
แปด bedroom ห้องนอน
B E D R W O M bedroom ห้องนอน
แปด bedroom ห้องนอน
B E D R W O Bedroom ห้องนอน
แปด bedroom ห้องนอน
B E D R W O M bedroom ห้องนอน
เก้า clean ทำความสะอาด
C L E A N ไม่รู้ค่ะ
เก้า clean ทำความสะอาด
C L E A N clean ทำความสะอาด
เก้า clean ทำความสะอาด
C L E A N
ทำความสะอาด
สิบ save บันทึก
S A V E save บันทึก
สิบ save บันทึก
S A V E save บันทึก
ไอยูโรจะเร่งไปถึงไหนสิบ save บันทึก
S A V E save
save บันทึก
สิบเอ็ด money เงิน
M O N E Y money
E Y money
สิบเอ็ด money เงิน
M O N E Y
Y money เงิน
สิบเอ็ด money เงิน
M O N E Y money เงิน
money เงิน
สิบสอง man คนผู้ชาย
M A N man ผู้ชาย
สิบสอง man ผู้ชายหนึ่งคน
M A N man ผู้ชายคน
สิบสอง man ผู้ชายหนึ่งคน
M A N man ผู้ชายคน
สิบสอง man ผู้ชายหนึ่งคน
M A N man ผู้ชายคน
สิบสาม bark เห่า
B A R K bark เห่า
สิบสาม bark เห่า
B A R K bark เห่า
สิบสาม bark เห่า
B A R K bark เห่า
สิบสี่ live อาศัย
L I V E live อาศัย
สิบสี่ live อาศัย
L I V E live อาศัย
สิบสี่ live อาศัย
L I V E live อาศัย
สิบห้า brush แปรง
B R U S H brush แปรง
สิบห้า brush แปรง
B R U S H brush แปรง
สิบห้า brush แปรง
B R U S H brush แปรง
สิบหก hair ผม
H A I R hair
สิบหก hair ผม
H A I R hair
เร็วๆสิบหก hair ผม
H A I R hair ผม
สิบเจ็ด camera กล้อง
C A M E R A camera กล้อง
สิบเจ็ด camera กล้อง
C A M E R A camera กล้อง
กล้อง
สิบเจ็ด camera กล้อง
C A M E R A camera กล้อง
กล้อง
สิบแปด smile ยิ้ม
S M I L E
smile
สิบแปด smile ยิ้ม
S M I L E smile
L ยิ้ม
สิบแปด smile ยิ้ม
S M I L E
smile ยิ้ม
สิบเก้า jump กระโดด
G U N
J J J สิบเก้า jump กระโดด
J U M P
jump กระโดด
สิบเก้า jump กระโดด
J U M P jump กระโดด
สิบเก้า jump กระโดด
J U M P jump
กระโดด
ยี่สิบ bed เตียงนอน
B E D bed เตียง
อย่ามานะทำไมไม่จิ้มตามยองฮายี่สิบ bed เตียงนอน
B D bed
เตียงนอน
จิ้มภาษาอังกฤษไปด้วยยี่สิบ bed เตียงนอน
B D bed
Bed เตียงนอน
ยี่สิบ bed เตียงนอน
B E D bed เตียงนอน
ยี่สิบเอ็ด sneeze จาม
S N E Z E.
Sneeze จาม
ยี่สิบเอ็ด sneeze จาม
S N E E Z E sneeze จาม
ยี่สิบเอ็ด sneeze จาม
S N E Z E
S E sneeze จาม
ยี่สิบสอง loudly เสียงดัง
L O U D
Loudly เสียงดัง
ยี่สิบสอง loudly เสียงดัง
L O U D L Y loudly เสียงดัง
ยี่สิบสอง loudly เสียงดัง
L O U D L Y loudly เสียงดัง
หนึ่ง play เล่น
P L A Y
play เล่น
หนึ่ง play เล่น
P L A
A Y play เล่น
หนึ่ง play เล่น
P L A Y play เล่น
สอง wash ซักล้าง
W A S H wash ซักล้าง
สอง wash ซักล้าง
W A S S wash ซักล้าง
สอง wash ซักล้าง
W A S H wash ซักล้าง
ดังดังสาม clothes เสื้อผ้า
C L O T H E S clothes เสื้อผ้า
ทำไมไม่อ่านสาม clothes เสื้อผ้า
C L O T H E S clothes เสื้อผ้า
สาม clothes เสื้อผ้า
C L O T H E S clothes เสื้อผ้า
สี่ enjoy สนุกสนาน
E N J O Y enjoy สนุกสนาน
สี่ enjoy สนุกสนาน
E N J O Y enjoy สนุกสนาน
สี่ enjoy สนุกสนาน
E N J O Y enjoy สนุกสนาน
ห้า yesterday เมื่อวานนี้
Y E S T E R D A Y yesterday เมื่อวาน
ห้า yesterday เมื่อวานนี้
Y E S T E R D A Y
yesterday เมื่อวานนี้
ห้า yesterday อย่ามองหน้าโคเจมภาษาอังกฤษห้า yesterday เมื่อวานนี้
Y E S
E S T E R D A Y yesterday เมื่อวานนี้
หก goodbye ลาก่อน
G W O D
D B
ยูโรจะได้ไปทางไหน
Goodbye ลาก่อน
หก goodbye ลาก่อน
G W O D B Y E goodbye ลาก่อน
หก goodbye ลาก่อน
G W O D B Y E
Goodbye ลาก่อน
เจ็ด wave คลื่นโบกมือ
W A V E wave คลื่น
โบกมือ
เจ็ด wave คลื่นโบกมือ
W A V E wave คลื่นโบกมือ
เจ็ด wave คลื่นโบกมือ
W A V E wave
คลื่นโบกมือ
แปด bedroom ห้องนอน
B E D R W O M bedroom ห้องนอน
แปด bedroom ห้องนอน
B E D R W O M bedroom ห้องนอน
แปด bedroom ห้องนอน
B E D R W O M bedroom ห้องนอน
เก้า clean ทำความสะอาด
C I E
ทำความสะอาด
เก้า clean ทำความสะอาด
C L E A N
เก้า clean ทำความสะอาด
C L E A N clean ทำความสะอาด
สิบ save บันทึก
S A V E save บันทึก
สิบ save บันทึก
S A V E save บันทึก
สิบ save บันทึก
S A V E save บันทึก
สิบเอ็ด money เงิน
M O N E Y money เงิน
สิบเอ็ด money เงิน
M O N E Y money เงิน
สิบเอ็ด money เงิน
M O N E Y money เงิน
สิบสอง man ผู้ชายหนึ่งคน
M A N man ผู้ชายหนึ่งคน
สิบสอง man ผู้ชายหนึ่งคน
M A N man ผู้ชายหนึ่งคน
สิบสอง man ผู้ชายหนึ่งคน
M A N man ผู้ชายหนึ่งคน
สิบสาม bark เห่า
B A R K bark เห่า
สิบสาม bark เห่า
B A R K bark เห่า
สิบสาม bark เห่า
B A R K bark เห่า
สิบสี่ live อาศัย
L I V E live อาศัย
สิบสี่ live อาศัย
L I V E live อาศัย
สิบสี่ live อาศัย
L I V E live อาศัย
สิบห้า brush แปรง
B R U S H brush
สิบห้า brush แปรง
B R U S H brush แปรง
สิบห้า brush แปรง
B R U S H brush แปรง
สิบหก hair ผม
H A I
สิบหก hair ผม
H A I R hair ผม
สิบหก hair ผม
H A I R hair ผม
สิบเจ็ด camera กล้อง
C R C A M E
R A camera กล้อง
สิบเจ็ด camera กล้อง
C A M E R A camera กล้อง
สิบเจ็ด camera กล้อง
C A M E R
M camera กล้อง
สิบแปด smile ยิ้ม
S M I L E smile ยิ้ม
สิบแปด smile ยิ้ม
S M I L E smile ยิ้ม
สิบแปด smile ยิ้ม
S M I L E
smile ยิ้ม
สิบเก้า jump กระโดด
G
J
J U M P jump กระโดด
สิบเก้า jump กระโดด
J U M P jump กระโดด
สิบเก้า jump กระโดด
J U M P jump กระโดด
สิบเก้า jump กระโดด
J U M P jump กระโดด
ยี่สิบ bed เตียงนอน
B A D bed เตียงนอน
ยี่สิบ bed เตียงนอน
B A D bed เตียงนอน
B E D โอ้ยไปกันใหญ่แล้วยี่สิบ bed เตียงนอน
B E D bed เตียงนอน
ยี่สิบ bed เตียงนอน
B E D bed เตียงนอน
ยี่สิบ bed เตียงนอน
B E D bed เตียงนอน
ยี่สิบสอง sneeze จาม
S N E
Z E sneeze จาม
ยี่สิบสอง sneeze จาม
S N double E Z E sneeze จาม
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด sneeze จาม
S N double E Z E sneeze จาม
ยี่สิบสอง loudly เสียงดัง
L O U D L Y
Y loudly เสียงดัง
ยี่สิบสอง loudly เสียงดัง
L O U D L Y loudly เสียงดัง
เสียงดั
ยี่สิบสอง loudly เสียงดัง
L O U D L Y
loudly เสียงดัง
หนึ่ง play เล่น
P L A Y play
หนึ่ง play เล่น
P L A Y
เล่น
หนึ่ง play เล่น
P L A Y play
เล่น
สอง wash ซักล้าง
W A S H
wash ซักล้าง
สอง wash ซักล้าง
W A S H wash ซักล้าง
สอง wash ซักล้าง
W A S H wash ซักล้าง
สาม clothes เสื้อผ้า
C L O T H E S
clothes เสื้อผ้า
สาม clothes เสื้อผ้า
C L O T H E S
E S clothes เสื้อผ้า
สาม clothes จิ้มไปด้วยเซ่สาม clothes เสื้อผ้า
C L O T H E S clothes ผ้า
สี่ enjoy สนุกสนาน
E N J O Y enjoy สนุกสนาน
สี่ enjoy สนุกสนาน
E N J O Y enjoy
O Y
สี่ enjoy สนุกสนาน
E N J O Y enjoy สนุกสนาน
ห้า yesterday เมื่อวานนี้
Y E S
S T E R D A Y yesterday เมื่อวาน
ห้า yesterday เมื่อวานนี้
Y E S
S T E R D A Y yesterday เมื่อวานนี้
ห้า yesterday เมื่อวานนี้
Y E S T E R D A Y
yesterday เมื่อวานนี้
หก goodbye ลาก่อน
G W O D Y E
Goodbye ลาก่อน
หก goodbye ลาก่อนจิ้มไปด้วยหก goodbye ลาก่อน
G W O D B Y E goodbye ลาก่อน
หก goodbye ลาก่อน
G W O D B Y E goodbye ลาก่อน
เจ็ด wave คลื่นโบกมือ
W A V E wave คลื่นโบกมือ
wave คลื่น
เจ็ด wave คลื่นโบกมือ
W A V E wave คลื่น
wave คลื่นโบกมือ
เจ็ด wave คลื่นโบกมือ
W A V E wave คลื่นโบกมือ
แปด bedroom ห้องนอน
B E D R W O M
bedroom ห้องนอน
แปดเจมแปด bedroom ห้องนอน
B E D R W O M bedroom ห้องนอน
แปด bedroom ห้องนอน
B E D R W O M bedroom ห้องนอน
เก้า clean ทำความสะอาด
C L E A N ทำความสะอาด
E A N ทำความสะอาด
เก้า clean ทำความสะอาด
C L E A N
E A Clean ทำความสะอาด
เก้า clean ทำความสะอาด
C L E A N clean ทำความสะอาด
Save save บันทึก
S A V E save บันทึก
Save บันทึก
S A V E save บันทึก
Save บันทึก
S A V E
Save บันทึก
สิบเอ็ด money เงิน
M O N E
M A N E M O N E Y
สิบเอ็ด money เงิน
M O N E Y money เงิน
สิบเอ็ด money เงิน
M O N E Y money เงิน
สิบสอง man ผู้ชายหนึ่งคน
M A N man ผู้ชายหนึ่งคน
สิบสอง man ผู้ชายหนึ่งคน
M A N man ผู้ชายหนึ่งคน
สิบสอง man ผู้ชายหนึ่งคน
M A N man ผู้ชายหนึ่งคน
สิบสาม bark เห่า
B A R K bark เห่า
สิบสาม bark เห่า
B A R K bark เห่า
สิบสาม bark เห่า
B A R K bark เห่า
สิบสี่ live อาศัย
L I V E live
ดูตามสิบสี่ live อาศัย
L I V E live อาศัย
สิบสี่ live อาศัย
L I V E live อาศัย
สิบห้า brush แปรง
B R U S H brush แปรง
สิบห้า brush แปรง
B R U S H brush แปรง
สิบห้า brush แปรง
B R U S H brush แปรง
สิบหก hair ผม
H A I R hair ผม
สิบหก hair ผม
H A I R hair ผม
สิบหก hair ผม
H A I R hair ผม
สิบเจ็ด camera กล้อง
C A M E R
A Camera
กล้อง
สิบเจ็ด camera กล้อง
C A M E R A camera กล้อง
สิบเจ็ด camera กล้อง
C A M E R A camera กล้อง
สิบแปด smile ยิ้ม
S M I L E smile
ยิ้ม
สิบแปด smile ยิ้ม
S M I L E smile ยิ้ม
สิบแปด smile ยิ้ม
S M I L E smile ยิ้ม
สิบเก้า jump กระโดด
J U M P jump กระโดด
สิบเก้า jump กระโดด
J U M P jump กระโดด
สิบเก้า jump กระโดด
J U M P jump กระโดด
ยี่สิบ bed เตียงนอน
B E D bed เตียงนอน
ยี่สิบ bed เตียงนอน
B E D bed เตียงนอน
ยี่สิบ bed เตียงนอน
B E D bed เตียงนอน
ยี่สิบเอ็ด sneeze จาม
S A W E Z E
ยูโรช้ากว่านี้ยี่สิบเอ็ด sneeze จาม
S N E E Z E sneeze จาม
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด sneeze จาม
S N E E
จาม
ยี่สิบสอง loudly เสียงดัง
L O
L O U D L Y
เสียงดัง
ยี่สิบสอง loudly เสียงดัง
L O U D L Y L Y loudly เสียงดัง
ยี่สิบสอง loudly เสียงดัง
L O U D L Y loudly เสียงดัง
อ่า เปิดไปดูหน้าที่หนึ่ง ไคบรา played with Emma อ่านหนึ่งไคบรา played with Emma ไคบาร่าเล่นกับเอมม่า
ไคมาล่าเล่นกับเอมม่า
ไคบาร่า played with Emma
Camera play with Emma.
ไคบาร่าเล่นกับเอมม่า
ไคมาล่าเล่นกับเอมม่า
ไคบาร่า played with Emma
Camera play with Emma.
ไคมาร่าเล่นกับเอมม่า
ไคมาล่าเล่นกับเอมม่า
สอง Mommy wash the clothes
Mommy wash the clothes.
แม่ซักเสื้อผ้า
แม่ซักเสื้อผ้า
สอง Mommy wash the clothes
Mommy wash the clothes.
แม่ซักเสื้อผ้า
แม่ซักเสื้อผ้า
Mommy wash the clothes
Mommy wash the clothes.
แม่ซักเสื้อผ้า
แม่ซักเสื้อผ้า
สาม I enjoyed myself yesterday
I enjoyed my yesterday.
เมื่อวานฉันสนุก
เมื่อวานฉันสนุก
สาม I enjoyed myself yesterday
I enjoyed myself yesterday.
เมื่อวานฉันสนุก
เมื่อวานฉันสนุก
I enjoyed myself yesterday
I enjoyed myself yesterday.
เมื่อวานฉันสนุก
เมื่อวานฉันสนุก
สี่ They waved goodbye to me
They waved goodbye to me.
พวกเขาโบกมือลาฉัน
พวกเขาโบกมือลาฉัน
They waved goodbye to me
They waved goodbye to me.
พวกเขาโบกมือลาฉัน
พวกเขาโบกมือลาฉัน
They waved goodbye to me
They waved goodbye to me.
พวกเขาโบกมือลาฉัน
พวกเขาโบกมือลาฉัน
ห้า Mark cleaned his bedroom
Mark cleaned his bedroom.
มาร์คทำความสะอาดห้องนอนของเขา
มาร์คทำความสะอาดห้องนอนของเขา
Mark cleaned his bedroom
Mark cleaned his bedroom.
มาร์คทำความสะอาดห้องนอนของเขา
มาร์คทำความสะอาดห้องนอนของเขา
Mark cleaned his bedroom
Mark cleaned his bedroom.
มาร์คทำความสะอาดห้องนอนของเขา
มาร์คทำความสะอาดห้องนอนของเขา
หก We saved all our money
We saved the money.
พวกเราเก็บเงินของพวกเราทั้งหมด
พวกเราเก็บเงินของพวกเราทั้งหมด
We saved all our money
We saved all our money.
พวกเราเก็บเงินของพวกเราทั้งหมด
พวกเราเก็บเงินของพวกเราทั้งหมด
We saved all our money
We saved all our money.
พวกเราเก็บเงินของพวกเราทั้งหมด
พวกเราเก็บเงินของพวกเราทั้งหมด
เจ็ด The dog barked at the man
The dog barked at the man.
หมาเห่าที่ผู้ชายคนนั้น
หมาเห่าที่ผู้ชายคนนั้น
The dog barked to the man. The dog barked at the man.
The barked at the man
หมาเห่าที่ผู้ชายคนนั้น
หมาเห่าที่ผู้ชายคนนั้น
The dog barked at the man.
The dog barked at the man
หมาเห่าที่ผู้ชายคนนั้น
หมาเห่าที่ผู้ชายคนนั้น
แปด She lived in Tobago.
She lived in the Tobago.
นางอยู่ในโทบาโก
นางอยู่ในโทบาโก
She lived in Tobago.
She lived in the Tobago.
นางอยู่ในโทบาโก
นางอยู่ในโทบาโก
She lived in Tobago.
She lived in Tobago.
นางอยู่ในโทบาโก
นางอยู่ในโทบาโก
เก้าอีธาน brush his hair
อีธาน brush his hair
อีธานอีธานหวีผมของเขา
อีธานหวีผมของเขา
อีธาน brush his hair
อีธาน brush his hair
อีธานแปรงผมของเขา
อีธานแปรงผมของเขา
อีธาน brush his hair
อีธาน brush his hair
ฮะอ่าใครชอบอากาศเย็น อายอมฮาแรกที่กับปานนท์แล้วเดี๋ยวไปคุยกับยูโรนะตีตกแตกทั้งคู่เลยนะ ถ้าเกิดยองฮาคุยกับยูโรกูจะให้ยูโรบีบนมยองฮาให้แตกเลย
ดูถ้าผมเป็นอย่าง
นมแตกแน่
อ่าข้อที่เก้าอีธาน brush his hair
อีธาน brush his hair
อีธานแปรงผมของเขา
อีธานแปรงผมของเขา
อีธาน brush his hair
อีธาน brush his hair
อีธานแปรงผมของเขา
อีธานแปรงผมของเขา
อีธาน brush his hair
อีธาน brush hair
อีธานแปรงผมของเขา
อีธานแปรงผมของเขา
สิบ I smile the at the camera
I smile at the camera
ฉันยิ้มให้กับกล้อง
ฉันยิ้มให้กับกล้อง
I smile the at the camera
I smile at the camera
ฉันยิ้มให้กับกล้อง
ฉันยิ้มให้กับกล้อง
I smile the at the camera
I smile at the camera
ฉันยิ้มให้กับกล้อง
ฉันยิ้มให้กับกล้อง
สิบเอ็ด The children jumped on the bed
The children jump
The child jumped on the bed
The child jump on the bed
เด็กกระโดดบนเตียง
เด็กกระโดดบนเตียง
The child jumped on the bed
The child jump on the bed
เด็กกระโดดบนเตียง
กระโดดบนเตียง
The child jumped on the bed
The child jump on the bed
เด็กกระโดดบนเตียง
เด็กกระโดดบนเตียง
สิบสอง He sneezed loudly
He sneezed loudly.
เขาจามเสียงดัง
เขาจามเสียงดัง
He sneezed loudly
He sneezed loudly.
เขาจามเสียงดัง
เขาจามเสียงดัง
He sneezed loudly
He sneezed loudly.
เขาจามเสียงดัง
เขาจามเสียงดัง
อ่าโอเคไปพักได้ แล้วเดี๋ยวมาต่อชีตสอง
เย้.